สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาชวนทำสามชั้นนะคะ สามชั้นเอาไว้ทำหมูกรอบนะคะ นี่ก็ได้สามชั้นมา แผ่นหนาๆสวยๆแบบนี้นะคะ ดูชั้นดูชั้น เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันจ้ะ เวลาต้มเอาหนังลงนะคะ เราก็จะต้มไฟกลางไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ดูความ หนาของหมูด้วย เดี๋ยวพอถึงครบเวลาแล้วเดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะ แล้วก็ต้มจนหนังเปื่อยละ นี่ เลยไปนิดนึงหนังหลุด หนังติดหม้อ แล้วก็เอาส้อมมาจิ้มเลยนะจ๊ะ จิ้มไล่มันออก เดี๋ยวจิ้มให้ครบทั้งสองชิ้นเลย เดี๋ยวขอจิ้มก่อนนะคะ แม้จิ้มเสร็จแล้วแล้วก็จะโรยเกลือ ทาเกลือทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็กรีดเป็นร่องๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปอบกัน ใครไม่มีเตาอบก็ตากแดดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ แผ่นรอง ก้นกระทะนะคะ เพราะเวลาเราทอดไป หนังของสามชั้นเราจะได้ไม่ติดกระทะแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วแล้วก็เอาหนัง ลงทอดก่อนเลยทางฝั่งหนังนะ ตอนทอดนะ เราต้องเอาฝามาปิดด้วยนะ เพราะว่าน้ำมันจะกระเด็นนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้สามชั้นกรอบเราก็ได้ที่แล้วสุกแล้ว เราก็ปิดไฟเลยนะคะ เปิดฝาเลยค่ะ ตอนที่ต้มนะ ต้มสองชิ้น อันนี้ทำกินไปแล้ว เหลือแค่เนี้ย ตอนนี้อ่ะ อันนี้เอามาทอดให้ดูก่อน ทอดเสร็จก็จะพองๆประมาณนี้นะคะ พองมากเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เพื่อนๆลองไปทำดูนะ หมูกรอบนี้ถ้าจะให้พองมากต้อง เพื่อนต้องต้มให้ หนังเปื่อยนิดหนึ่ง แต่ไม่เปื่อยมากนะ ถ้าเปื่อยมากหนังมันจะร่อนเวลาเราทอดเนาะ มันจะไม่ติดกับเนื้อเลย แล้วก็เอาไปอบ ตอนอบไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบก็ตากแดดแรงๆ สักประมาณสองชั่วโมงก็ได้ค่ะ ก็ดูว่าหนังของ สามชั้นเราเนี่ย มันจะแข็งระดับไหนนะ แล้วตอนมาทอดก็นี่จะพองประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ สอนแค่นี้นะจ๊ะ อ๋อ ตอนต้มนะ เราก็ใส่ในน้ำนะ เราใส่ตะไคร้เข้าไป หมูของเราจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ ก็จะหอมตะไคร้ด้วยค่ะ หอมสมุนไพรนะ